สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องการติดตั้ง ซี เอ็ม เอส นะครับที่ชื่อว่า Joomla กัน นะครับหลังจากที่คราวที่แล้วนะครับเราได้ติดตั้งโปรแกรม AppServ กันไปแล้ว นะครับ ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราเริ่มดาวน์โหลด Joomla กันมาก่อนเลยนะครับก็ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Google นะครับแล้วก็พิมพ์ Joomla นะครับแล้วก็ต่อเนื่องด้วยดาวน์โหลด นะครับ เราก็จะไปที่ ตัวลิงก์แรกเลยนะครับ ครับก็ให้ ทำการดาวน์โหลดนะครับ Joomla Version สองจุดห้า มานะครับ หรือว่าถ้าใครจะดาวน์โหลดมาเป็นเวอร์ชันสาม ก็ได้นะครับแต่ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำเวอร์ชัน สองจุดห้า ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเวอร์ชันที่เสถียร นะครับแล้วก็ มีคนใช้เยอะมาก นะครับ ครับหลังจากที่เราดาวน์โหลด Joomla มาเรียบร้อยแล้วนะครับในที่นี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน สองจุดห้าจุดแปด นะครับ Stable Full Package นะครับก็ให้เราทำการแตกไฟล์ นะครับหลังจากที่เราแตกไฟล์แล้วเราก็จะได้เป็นโฟลเดอร์แบบนี้มานะครับก็ให้เราทำการคัดลอก นะครับไปวางไว้ที่ โฟลเดอร์ AppServ ของเรา นะครับก็ให้เข้าไปที่ Drive C นะครับไปที่ AppServ แล้วก็เราจะเห็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า www นะครับให้เรานำตัวโฟลเดอร์ Joomla นะครับมาวางไว้ที่นี่ นะครับในโฟลเดอร์นี้นะครับก็จะเป็น เอกสาร เอช ที เอ็ม แอล หรือว่า พี เอช พี ก็ได้นะครับที่เราจะ ทำการทดลองกับตัว AppServ กันนะครับ เอาละครับ Copy มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าตัว โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับมีชื่อยาวมากเลย นะครับก็ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อ นะครับ ให้สั้นๆนะครับในที่นี้นะครับผมขอตั้งชื่อว่า Joomla ละกันสั้นๆดีง่ายๆดี นะครับหลังจากที่เราทำแบบนี้แล้วนะครับก็ให้เรา เปิดตัว AppServ ขึ้นมานะครับการเรียกนะครับก็ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ตัวใดก็ได้ นะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับว่า localhost นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะเจอหน้าลักษณะแบบนี้มานะครับก็คือตัวอย่างที่ผมเปิดให้ดูเมื่อวานนี้นั่นเอง นะครับแล้วเราจะเจอบรรทัดแรกนะครับก็จะเป็นตัว พี เอช พี MyAdmin Database Manage นะครับเวอร์ชัน สองจุดสิบจุดสาม นะครับเราก็คลิกเข้าไปเลย นะครับ ในที่นี้นะครับก็ เมื่อวานนี้นะครับเราได้ตั้งรหัสผ่านให้กับตัว ฐานข้อมูล MySQL นะครับชื่อผู้ใช้เนี่ยนะครับปกติก็จะเป็น root นะครับแล้วก็รหัสผ่านที่เราได้ตั้งไปเมื่อวานนี้ นะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้แล้ว นะครับ เราก็ต้องสร้าง ฐานข้อมูลก่อนนะครับ ก็ให้เรา คลิกที่ช่องนี้นะครับ ก็คือ create new database นะครับ ผมก็ใส่ไป Joomla ละกัน นะครับ ง่ายๆ นะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม create เลย ครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ง่ายๆ ไม่ยากอะไร นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เรา เข้าไปที่ localhost เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ตามด้วยโฟลเดอร์ที่เราได้ เปลี่ยนชื่อไปตะกี้นี้นะครับ ตามด้วยโฟลเดอร์ที่ชื่อโฟลเดอร์ที่เราได้เปลี่ยนชื่อไปตะกี้นี้ นะครับ แล้วก็กด enter เลย นะครับ ตัว Joomla Installer นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ในหน้านี้ นะครับ ก็จะเป็นการ เลือกภาษาที่เราจะใช้ในการติดตั้งนั่นเอง นะครับ ไม่เกี่ยวกับหน้าเว็บนะครับ ไม่เกี่ยวกับหน้าเว็บเลย เวลาที่เราไปใช้งาน นะครับ ก็ให้เราเลือกที่เป็นภาษาไทยแล้วกัน นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคนไทยนะครับ ก็หลังจากที่เราเลือกภาษาไทยแล้วนะครับ คลิกปุ่ม next นะครับ ตัว ติดตั้งนะครับ ก็จะทำการตรวจสอบนะครับ ข้อมูลว่า ข้อมูล ที่เราจะติดตั้งเนี่ยนะครับ หรือว่าเครื่องของเราเนี่ยพร้อมไหม นะครับ ก็จะพบออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ การที่เราเจอแบบนี้เนี่ยนะครับ ตัวตัวเครื่องแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นมาแตกต่างกันก็ไม่เป็นไร นะครับ ที่สำคัญเลยด้านบน นะครับ ด้านบนนะครับ จะต้องทำงานได้หมด นะครับ แต่ถ้าทำงานไม่ได้เราจะติดตั้งไม่ได้ แต่ข้างล่างนะครับ เป็นคำแนะนำเฉยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีตัวสีแดงบ้างตัวสีเขียวบ้างไม่เป็นไร นะครับ เอาละครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เราก็คลิกปุ่มต่อไปเลย นะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นการประกาศลิขสิทธิ์ของตัว Joomla นะครับ Joomla เนี่ยนะครับเป็น จี เอ็น ยู นะครับ ก็คือเราสามารถที่ว่าเราจะพัฒนาเพิ่มเติมต่อได้ นะครับ พัฒนาเพิ่มเติมต่อได้ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คลิกปุ่มต่อไปเลย นะครับ เอาละมาถึงหน้านี้นะครับ หน้านี้สำคัญมากเลย นะครับ ก็คือจะเป็นการตั้งฐานข้อมูลให้กับ ตัว Joomla นะครับ ก็ชนิดของฐานข้อมูลนะครับ ของเราก็จะเป็นตัว MySQL หรือเลือกเป็น MySQLi ก็ได้ นะครับ ชื่อ host ให้เราตั้งเป็น localhost นะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ก็คือชื่อผู้ใช้ที่เราได้รับมาจากเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เราเช่า หรือว่าในที่นี้นะครับเป็น AppServ ของเราเองนะครับ ก็ให้เราใส่เป็น root ไป นะครับ รหัสผ่าน นะครับ รหัสผ่านก็คือตัวรหัสผ่านที่เราได้ตั้งเอาไว้ตอนที่เราติดตั้ง AppServ นะครับ หรือว่าถ้าเอาขึ้นไปใช้กับเซิร์ฟเวอร์จริงเนี่ยนะครับ ก็ให้เรา ใส่ตามที่เราได้รับมานะครับ ชื่อฐานข้อมูล นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ Joomla นะครับ คนที่ดูแล้วนะครับ สามารถติดตั้งเป็นชื่ออื่นก็ได้ นะครับ เอาละครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือคำนำหน้าตาราง นะครับคำนำหน้าตารางเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น คำนำหน้าของตารางที่จะใช้ในตัว Joomla นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันจะสุ่มขึ้นมาให้ก่อนนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ในที่นี้ผมขอเปลี่ยนเป็นครูโรจน์ละกัน K R U R O S T นะครับ แล้วก็ตามด้วย underscore นะครับ อย่าลืม underscore นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับ ตัว ซี เอ็ม เอส Joomla เนี่ยนะครับ ก็จะเกิด error ขึ้นมานะครับ เพราะว่า มันจะแยกไม่ออกระหว่างตัวคำนำหน้ากับตัวชื่อของตาราง นะครับ อย่าลืมตัว underscore นะครับ หรือว่าเส้นใต้นั่นเอง นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าในหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ต่อไปเลย นะครับ ตัว Joomla นะครับ ก็จะให้เราตั้งค่าตัว เอฟ ที พี นะครับ ตัว เอฟ ที พี ก็จะเป็นการที่ว่าเราจะ อัปโหลดไฟล์หรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับ เอฟ ที พี นะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อความปลอดภัยเราจะไม่ตั้งในส่วนนี้ นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มต่อไปเลย นะครับ เอาละครับ ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าหลักของตัวเว็บไซต์นะครับ ในที่นี้นะครับ ก็ ช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อของเว็บไซต์นะครับ ก็ให้เราใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปตามใจชอบเลยนะครับ ในที่นี้ผมใส่เป็นครูไพโรจน์ นะครับ ครูไพโรจน์นะครับ ถ้าเราคลิกตรงตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ก็จะมีคำอธิบายเว็บนะครับ ก็ให้ ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับคำอธิบายเว็บก็จะเป็น อธิบายว่าเว็บไซต์ของเราเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะครับ เอาละครับ ช่องต่อมานะครับคำสำคัญคำสำคัญก็จะเป็นพวก keyword นะครับ ก็คือเป็นคำสั้นๆนะครับ เพื่อนิยามเว็บไซต์ของเราว่าเว็บไซต์ของเราเกี่ยวกับอะไร นะครับ ตัวปิดเว็บชั่วคราวนะครับ ก็เลือกเป็นไม่ไปดีกว่านะครับ เพราะว่าเว็บไซต์เราเพิ่งติดตั้งนะครับ ไม่สมควรที่จะปิดเว็บไซต์นะครับ เอาละครับ ตัวถัดมานะครับ อีเมลนะครับ อีเมลก็ให้เรากรอกอีเมลของเราเข้าไปนะครับ อีเมลที่เราจะ ใช้งานนะครับ หรือว่าจะเป็นอีเมลที่จะ เอ่อ เวลาที่ระบบมีปัญหาอะไร หรือว่าจะติดต่ออะไรกับผู้ระบบผู้ดูแลระบบนะครับ ก็จะส่งมาหาเรา นะครับ ชื่อเข้าระบบของผู้ดูแลนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้ Joomla จะไม่ยอมให้เปลี่ยนนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตัว Joomla ยอมให้เราเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง นะครับ แต่ในที่นี้เราคงเดิมไว้ละกัน นะครับ รหัสผ่านของผู้ดูแล นะครับ รหัสผ่านของผู้ดูแลก็ให้ ทำการกรอกรหัสผ่านเข้าไปนะครับสองช่องเนี่ยให้เหมือนกัน นะครับสองช่องนี้ให้เหมือนกันนะครับคำแนะนำของผมนะครับก็ไม่ควรที่จะ ให้รหัสผ่านน้อยกว่าแปดตัวนะครับแล้วก็จะต้องมีตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขรวมกันด้วย นะครับไม่ควรที่จะมีตัวอักษรอย่างเดียวหรือว่าเป็นตัวเลขอย่างเดียว นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งเข้าไปก่อนละกัน ครับหลังจากที่เราใส่รหัสผ่านอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้เราคลิกติดตั้งข้อมูลตัวอย่างด้วยเลยละกันนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เราตั้งค่าพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คลิกปุ่ม ต่อไปได้เลย ครับผมเพียงแค่นี้เองนะครับตัว Joomla นะครับ เราก็จะสามารถติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำคัญมากเลยนะครับหลังจากที่เราติดตั้งตัว Joomla อะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราควรที่จะลบโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า installation ออกจากตัวเว็บไซต์ของเรานะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากลบนะครับก็ให้ทำการเปลี่ยนชื่อ นะครับเปลี่ยนชื่อไปก็ได้นะครับออย่างของผมนะครับผมเปลี่ยนเป็น แค่นี้ละกัน นะครับ นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะเป็น อันเสร็จสิ้นนะครับการติดตั้งเว็บไซต์ Joomla นะครับก็ไม่ยากไม่เย็นอะไร นะครับ ก็วันนี้สำหรับผมคงจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ